สมุนไพร ทำน่ำยาบ้วนปาก ตัวน่ำยาบ้วนปากนี่จะมีตัวสมุนไพรตัวนี้คือเปียกคอย เปียกคอยนี่จะเนี่ยคืออาการลดบวมลดอักเสบของเหงือก และก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย อันนี้ในสูตรของสมุนไพรนี่จะมีอยู่สี่ตัวด้วยกันหนึ่งเปียกคอย สองเปียกมะขามส้ม แล้วก็ ใบ ต้นคูก้านคู แล้วก็ ก้านพลูเกลือ อันนี้น้ำสองลิตร ต่อตัวสมุนไพรนี่ สองขีด เอามาต้ม แล้วก็อมช่วงระยะไม่เจ้า ไม่ตอนไม่แรงเพราะว่าตัวนี้จะยังเกี่ยวกับลดอาการบวมอาการอักเสบของเหงือกของฟันที่ตัวเนี้ยครับเป็นสมุนไพรที่จะมาอมครับ แล้วจะมาต้ม ต้มในระยะเวลาประมาณสามสิบนาที เพื่อตัวสมุนไพรมันออกมาปุ๊บก็ทำให้มันเย็นก่อนแล้วก็กรองแล้วก็ใส่ในตู้เย็นเอาไว้ครับ ไว้อมเป็นวันเป็นวันไปครับ อันนี้เสร็จเปียกคูก่อนนะครับเรามันเย็นก่อน ก่อน น้ำยังละเอียดเดียว ใส่เกลือตัวนี้ เร่งความร้อนไปก่อน เกลือนี่จะใส่ หนึ่งบาทก็คือว่าสิบห้ากรัมครับตัวนี้นะ ครับสิบห้ากรัม เกลือไปก่อน
หนักกว่า เป็นสลิง
ใส่เกลือเริ่มเดือดละ อันนี้ก็สิบเอาเอา อันนี้ใส่เปลือกหอยนะครับจะต้มหอมกัน ครบสี่ตัวรอดเดือดอย่างเดียวครับ นะครับไปตัดประเด็นเลยนะครับ บอกทำจอ อันนี้รอเดือดอย่างเดียวครับ ประมาณ สามสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็ได้ตัวนี้นะเพราะว่า รอหัวน้ำสมุนไพรมันออกอย่างเดียว